สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek นะจ๊ะและนี่คือรายการ App Geek แอบ Greed นะจ๊ะแน่เห็นนิ้วนะดูหรือยัง App Geek แอบ Greed คืออะไรฮะ App Geek แอบ Greed ก็จะเป็นแอปที่เป็นรายการที่ทำให้คุณได้รู้จักกับแอปที่มันเจ๋งๆแล้วก็มีประโยชน์กับคุณบางทีมันก็ไม่มีประโยชน์นะแต่ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักแล้ววันนี้นะณดุจพาทุกคนมารู้จักกับแอปที่ชื่อว่า Cerberus ฮะนี่ Cerberus นี่เป็นแอปที่ณดุจมองว่าทุกคนควรจะมีติดเครื่องเอาไว้นะฮะแล้วก็ มันเป็นแอปที่คล้ายๆกับประมาณว่าป้องกันการขโมยนะฮะขั้นแรกนะฮะเราก็จะเอามือถือของเรามาอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ไปที่ Play Store นะจ๊ะ พอไปพิมพ์ Play Store เสร็จปุ๊บเราก็พิมพ์คำว่า Cerberus ลงไปฮะ เมื่อคุณพิมพ์คำว่า Cerberus เสร็จปุ๊บก็จะมีคำว่า Cerberus Anti Theft ขึ้นมานะครับเมื่อเราการเปิดโปรแกรมปุ๊บเนี่ยตอนขั้นแรกเนี่ยระบบก็จะให้เราเนี่ยทำการสมัคร username password นะซึ่งทุกคนก็ใช้ username password อะไรก็ได้ก็สมัครไปให้เรียบร้อย นะฮะอันนี้จะให้ดูว่า มือถือหายทำยังไงฮะขั้นแรกเนี่ยอยากให้ดูก่อนว่าณดุจไม่ได้เปิด GPS คือไม่ได้เปิด GPS นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สมมุติว่าตอนนี้มือถือณดุจหายเว้ย เครื่องนี้หายไปแล้วนะฮะ ทำยังไงต่อนะฮะ ขั้นแรกฮะณดุจก็ต้องเข้ามาที่ www.cerberusapp.com นะฮะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้พิมพ์ username แล้วก็ password นะฮะซึ่ง username ณดุจก็จะพิมพ์ไป อุ้ย นะนั่น username เด็กก็คือ step geek ฮะส่วน password ที่ณดุจจะใช้นั้นนะฮะเดี๋ยวลองพิมพ์ดูก่อนว่าเห็นหรือเปล่าไม่เห็นใช่ไหมฮะณดุจก็จะพิมพ์ password นะฮะ password ของณดุจเองนะฮะแล้วปุ๊บเนี่ยณดุจก็จะกด login เข้าไปฮะ อย่าลืมนะว่าตอนนี้มือถือณดุจก็คือไม่ได้เปิด เรื่องของไอ้นี่ไว้ฮะ GPS แต่เดี๋ยวณดุจจะปิด Wi-Fi แล้วกันแล้วก็เปิดเป็น ตัว 3G เอาไว้แล้วกันนะฮะก็จะเห็นทุกคนจะเห็นว่ามีตัว H บวกนะฮะก็คือเนี่ยฮะ เห็นหรือเปล่าวะ เอาว่าณดุจเปิด 3G ไว้แล้วกันนะฮะเปิด 3G ไว้นะฮะตัว H บวกตัวนี้ นะฮะเป็นตัว 3G นะฮะแล้วก็ ตอนนี้ณดุจก็คือไม่ได้ใช้เรื่องของตัว GPS เลยนะฮะลากมาให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้ใช้เลยนะฮะคราวนี้ณดุจควรทำไงต่อฮะง่ายมากๆฮะ เป้าหมายต่อไปให้ณดุจต้องทำก็คือ การขู่มันฮะ ตอนนี้เนี่ยมันจะเขียนเลยว่าอุปกรณ์ที่ติดตามอยู่เนี่ยคือรุ่นไหนฮะก็คือรุ่นที่เราลงเอาไว้นั่นเองฮะเดี๋ยวซูมเข้าไปก่อนนะจ๊ะซูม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  พอดีณดุจทำอยู่คนเดียวนะฮะจะ มุ่นง่วนหน่อยนะฮะ เห็นหรือเปล่า โอเคตอนนี้มันจะบอกเลยว่า ติดตามอุปกรณ์รุ่นอะไรอยู่นะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่าติดตามเรื่องของ GT i 9500อยู่นั่นก็คือตัวของเครื่องณดุจนั่นเองนะฮะเครื่องนั้นนะฮะคราวนี้จะมีคำสั่งให้เริ่มติดตามหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแล้วมันใช้งานอย่างไรนะฮะสำคัญมากนะฮะแอปนี้ แอปนี้มีความเจ๋งอย่างหนึ่งฮะคือมันจะบอกด้วยซ้ำฮะว่าเครื่องเราตอนนี้เหลือพลังงานอยู่ที่ 27% นะก็คือแบตเตอรี่นดุดเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเหลือ 27% นะฮะในเครื่องนี้ก็จะบอกอยู่ประมาณนี้ฮะตอนนี้เหลืออยู่ 26% นะฮะ 26% นะฮะมองไม่เห็นฮะพอดีกล้องมัน ไม่ค่อยดีนิดนึงฮะคือมัน กะโหลกกะลาฮะนิดนึงอ่ะคราวนี้ไม่เป็นไรฮะก็จะบอกว่าเครื่องเรามี ตอนนี้ในเครื่องเรามีพลังงานเหลือเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้อยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะฮะ ตรงนี้ก็คือตำแหน่งที่นดุดนั่งอยู่ที่บ้านตอนนี้นะฮะก็คือตำแหน่งสีฟ้าตรงนี้นะฮะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรนดุดจะทำให้ดูแล้วกันนะฮะเรื่องคำสั่งครับสมมติเครื่องเนี่ยไม่อยู่กับนดุดนะเครื่องไปอยู่ที่แท็กซี่หรืออะไรก็ตามแต่นะฮะอันนี้นดุดก็จะ ให้ทำดูได้สมมติเราจะดูเรียกดูข้อมูลอุปกรณ์ปุ๊บนะฮะ เราก็กดแล้วเราก็กดคำว่าเรียกดูข้อมูลแล้วก็คำว่าส่งคำสั่งนะฮะ ก็จะมีคำว่าข้อความถูกส่งแล้วขึ้นทางนี้ นะฮะก็จะมีการเรียกดูเรื่องของข้อมูลอุปกรณ์นะฮะว่าเนี่ยฮะ ซิมการ์ดคุณเป็น True นะ Operator อะไร Serial เครื่องเบอร์ไหนอะไรยังไงก็ตามแต่ IP address คืออะไรว่ากันไปนะตรงนี้เตือนในข้อความเนี่ยมันจะให้เราพิมพ์ข้อความลงไปฮะสมมุติเราบอกว่า ฉันรู้นะ ว่าแกอยู่ไหน ตัวนี้น่ากลัวมากฮะพอเราพิมพ์คำว่าฉันรู้นะว่าแกไหนปุ๊บนั้นดุดกดส่งคำสั่งปุ๊บดูนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮะ เนี่ยฮะมันก็จะแจ้งเตือนเลยฮะแล้วก็จะเป็นเสียงขึ้นมาเลยบอกฉันรู้นะว่าแกอยู่ไหนตรงนี้น่ากลัวมากฮะ คราวนี้ไอ้เจ้าของเครื่องก็ต้องรีบกดใช่ไหมฮะกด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 ให้มันดับเอาละครับคราวนี้เจ้าของเครื่องเริ่มกลัวแล้วฮะพอกลัวเสร็จปุ๊บนั้นดูกันไปทางนี้ครับ ตรงนี้น่าสนใจมากครับ สามารถที่จะ บันทึกภาพฮะตรงคำว่าจับภาพวิดีโอเนี่ยฮะน่ากลัวมากว่าใช้กล้องด้านหลังนี่เจ๋งมากฮะพอเรากดจับภาพวิดีโอปุ๊บแล้วกดคำว่าใช้กล้องด้านหลังปุ๊บนะฮะนั้นดูกดส่งคำสั่งฮะ คราวนี้ไอ้คำว่าใช้กล้องด้านหลังนี่ก็คือเนี่ยฮะ ดูปิดเครื่องไว้คราวนี้ก็เหมือนโจรฮะโจรถือเครื่องไว้ไม่รู้อะไรฮะนั่นดูกดใช้กล้องด้านหลังแล้วก็กดส่งคำสั่งไปฮะ เหมือนเดิมฮะเดี๋ยวพอมันติดปุ๊บตรงนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนว่า device มัน connected แล้วนะฮะรอไปก่อนฮะ เอาละคราวนี้มันขึ้น device connected แล้วฮะก็คืออุปกรณ์เนี่ยเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วคราวนี้ มันก็อยู่ที่ความเร็วของ 3G หรืออะไรของเราด้วยนะฮะนี่ฮะขึ้นมาเปิดปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะขึ้นเป็นหน้าจอว่า touch the Android to unlock ฮะก็คือให้เราแตะมันก็จะเป็นการหลอกโจรฮะพอเราแตะปุ๊บเนี่ย นะฮะ แตะปุ๊บมันจะสั่งให้เรา flip ฮะให้หมุนนะฮะนั่นดูก็จะหมุนฮะหมุนปุ๊บ ดูเอ๊ะมีอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นเสร็จปุ๊บนั่นดูกด finish ฮะ touch again to unlock กด to unlock อ้าวไม่มีอะไรนี่หว่าโถ่เอ้ยนึกว่ามีอะไรที่แท้ไม่มีอะไร นะฮะแน่นอนว่าสักพักหนึ่ง ในมาแล้วครับเสียงติ๊ดๆแสดงว่า อีเมลของนดุดก็จะต้องส่งมาแล้วเช่นกันนะฮะว่า นะฮะอาจจะต้องเปิดจากจริงๆโปรแกรมนดุดไม่ได้ติดมาอย่างดีฮะ พอเปิดจากมือถือ นี่ฮะมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างฮะ ก็จะเห็นเลยฮะว่าเป็นหน้านดุดโผล่ขึ้นมา นี่ฮะเป็นโจรฮะ
เรียบร้อยฮะ ตอนนี้นี่ถูกจับภาพอัตโนมัติเรียบร้อยฮะ คราวนี้มีอีเมลแจ้งเตือนขึ้นมาในเครื่องนดุดฮะ เดี๋ยวนดุดจะเข้ามาดูจากทาง เว็บเบราว์เซอร์ให้ฮะ
นี่ฮะคราวนี้ หน้าโจรก็หราเลยฮะพออันนี้คือที่เราเปิดไม่จำเป็นต้องเปิดจากมือถือนะฮะเราเปิดจากคอมก็ได้เพียงแต่ว่าเครื่องเล่นของนดุดมันดันเล่น 3GP ไม่ได้นะฮะไฟล์ 3GP เล่นไม่ได้นะฮะเท่านั้นไม่พอนะฮะมันยังสามารถที่จะทำได้อีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นลบข้อมูลบน SD card นะฮะหรือว่าจะหยุดใช้งานโหมดฉุกเฉินหรือว่าจับภาพหน้าจอในขณะนั้นก็ยังได้นะฮะ ขอเพียงมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเอง นะฮะเยี่ยมมากๆแต่จะลองดูว่าสั่ง reboot อุปกรณ์ได้หรือเปล่านะฮะ จะกดส่งคำสั่งไปเพื่อจะ reboot อุปกรณ์หนึ่งครั้งนะฮะ ถ้ามันทำได้นี่ก็ถือว่าโหดเหี้ยมอำมหิตมากนะฮะ ก็เป็นแอปที่ น่าสนใจมากๆจริงๆ ถ้าใครหลายๆคนอยากจะลองเล่นดูก็ลองดูได้นะฮะสำหรับแอปนี้น่าสนใจมากๆสำหรับCerberus Anti Theft โอ้โหนี่เจ๋งมากนะนี่พูดเลยเจ๋งมากตอนนี้ที่นดุทำก็ 2:00 แล้วฮะเริ่มเอื่อยเหนื่อยกันเหลือเกินนะฮะ สั่งข้อมูลไปแล้วฮะแต่มันก็ยังไม่ restart นะฮะ นะฮะ คือถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาล้างเครื่องคุณก่อนนี้จบเลยนะฮะ ล้างเครื่องหรือว่าอะไรก่อนนี้จบเลยดังนั้นจำเป็นอย่างมากครับที่เราต้องใส่ security ที่หน้าจอเครื่องเอาไว้ก่อนนะฮะก็คือ อย่างน้อยก็ยังเป็นรหัสก็ยังดี เวลาร้านสมมุติว่าโจรมันเอามือถือไปขายที่ร้านใช่ไหมร้านมันก็ต้องเช็คนู่นเช็คนั่นเช็คนี่ เมื่อไหร่ที่เจออย่างนี้ไปก็จบฮะแถมยังสามารถติดตามได้อีกว่าตอนนี้มือถือเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะฮะเราก็สามารถที่จะเอาตรงเนี้ยนะฮะไปตามคนได้นะฮะเอาล่ะนี่ก็ทิ้งไว้แค่นี้ในการสำหรับ Cerberus นะฮะแล้วก็สั่ง reboot อุปกรณ์ไม่ได้นะฮะ ก็เท่าที่ดูเนี่ยใช้งานได้แบบจริงๆจังๆตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีแน่ๆคือถ่ายวิดีโอจากกล้องหลังได้แน่ๆฮะจับตำแหน่งนะฮะแล้วก็ส่งรหัสเตือนด้วยข้อความพวกนี้ได้แน่นอนฮะพวกนี้ได้แน่นอนจริงๆแค่นี้โจรก็กลัวจนหัวสั่นแล้วฮะขอบอกเลยฮะว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะจริงๆแล้วถ้าเราดูจากแอป Cerberus นะฮะเดี๋ยวเราดูจะเข้าแอป Cerberus ให้นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวใส่ username ก่อนนะจ๊ะ ก็จากแอป Cerberus เนี่ยครับก็จะมี configure นะฮะก็คือคล้ายๆการปรับแต่งนั่นเองนะฮะ ก็จะใช้ได้แต่ตัวของภาษาอังกฤษเท่านั้นนะฮะอันนี้จำเป็นอย่างมากที่ทุกคนนั้นจะต้องเก่งภาษาอังกฤษนิดนึงเพราะว่า จริงๆเราก็ต้องบอกว่าใกล้อาเซียนแล้วนะฮะทุกคนก็ต้องเก่งไว้บ้างก็ดีนะฮะก็จะสามารถที่จะเปลี่ยน password ของเราได้นะครับเปลี่ยน dial code ได้นะครับแล้วก็ยังเปลี่ยน SMS command keyword ได้นะฮะ ตรงนี้ status เนี่ยก็จะมี เปิดใช้งานผู้ดูแลอุปกรณ์ฮะเราก็กดทำงานไปซะนะฮะตึ้ง นะฮะก็จะกลายเป็น enable ฮะ ทำงานไว้นะครับก็ ต้องเปิดไว้ตลอดนะฮะคราวนี้มันจะมี remote wipe ฮะคำนี้ออกเสียงว่า wipe นะฮะไม่ใช่ whip wipe นั่นแปลว่าล้างฮะ ตรงนี้เนี่ยนดุดไม่กล้ากดเพราะว่า ข้อมูลในเครื่องนดุดมันสำคัญมากนะครับมันสามารถที่จะล้าง Memory ได้จากรีโมทรีโมทแปลว่าระยะไกลนะฮะล้าง SD card ได้ด้วยแล้วก็ยังสามารถที่จะล้าง external SD ได้ด้วย นะฮะล้างได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี screen color ฮะต้องการจะให้ข้อความแจ้งเตือนเนี่ยเป็นสีดำหรือเป็นสีขาว นะฮะ ได้หมดฮะ take picture นะครับถ่ายรูปเลยถ้าเกิดว่าคนใช้เนี่ยใส่รหัสผิดนะก็จะถ่ายรูปให้เลยอัตโนมัติ นะฮะ มี alarm stop it นะครับ ให้ถ่ายรูปไว้ตอนที่ผู้ใช้เนี่ยพยายามจะหยุดเสียง alarm นี่ก็เจ๋งนะโทรศัพท์นี้กล้องหน้าก็ต้องดีนิดนึงแล้วกันมันจะได้แบบเห็นชัดๆหน่อยนะฮะ message dismiss นะครับก็คือจับรูปทันทีถ้าเกิดว่าผู้ใช้เนี่ยไม่อ่าน message นะฮะตรงนี้เนี่ยนดุดก็จะลองดูให้เลยละกันเนาะเราลองเป็น message dismiss ละกันนี่ก็คือไม่สนใจนะฮะคราวนี้แล้วนุกก็จะส่งข้อความเตือนด้วยข้อความครั้งหนึ่งว่า hello shit นะฮะแล้วก็กดส่งคำสั่งฮะหลังจากนั้นดุก็จะปิดเครื่องแล้ววางเอาไว้ฮะ เดี๋ยวคราวนี้มันจะต้องดัง นดุดไม่สนใจฮะนดุดปล่อยไว้อย่างงี้ฮะไม่สนใจ ไม่สนใจมัน โอ้เสียงมันดังชิบเป่งเลยวะ ผมมันดังไม่หยุดเลยนะฮะ มันดังไม่หยุดเลยนะเนี่ยต้องกดนะฮะกดแล้ว เป็นไงต่อฮะจะมีอะไรมาแจ้งเตือนนดุดไหม นะฮะ ก็อย่างที่ว่าฮะจริงๆมันใช้ได้สัก3 4 5 อย่างนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะฮะ ไม่มานะฮะไม่มานะครับไม่มีอะไรมา ก็เอาเป็นว่าหลักๆก็ส่งข้อความไปเตือนได้ถ่ายรูปจากกล้องหลังได้แล้วก็รู้ตำแหน่งแค่3อย่างนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วและนี่คือ Cerberus ฮะขอบคุณน้อง ถ้าจำไม่ผิดน้องชื่อปีเตอร์แพนมั้งฮะ เป็นคนแนะนำมานะฮะขอบคุณมากจริงๆที่แนะนำสิ่งดีๆฮะ Step Geek อยู่ด้วยความรักฮะอยู่กันแบบพี่น้องหวังว่าแอปพลิเคชันแบบนี้หรืออะไรที่ใครมีแอปไหนดีๆก็มาแนะนำกันละกันและนี่คือ Cerberus ขอบคุณน้องปีเตอร์แพนและนี่คือ App Geek แอบ Greed ขอบคุณมากฮะสวัสดีฮะ